คำเตือน คลิปนี้มีการเล่นแบบ realistic หรือการเล่นแบบสมจริง เพราะเราเล่นเกมในระดับยากสุด หากท่านผู้ชมใดดูคลิปนี้แล้วรู้สึกไม่ชอบไม่ถูกใจก็ขออภัยมาณคลิปนี้ด้วยนะครับ กราบในแต่โตกับรายการเบอร์โก Kori FushiNo ผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Call of Duty Black Ops ในภารกิจที่ 2 กันเลยนะครับผมแล้วก็เล่นในระดับยากสุดนะครับผมนั่นก็คือระดับ Realist นะครับผมระดับยากสุดนะครับไป ลุยกันเลยนะครับ โอเคมีคำแนะนำ ข้ามไป เราจะเริ่มภารกิจ นี่เลย next mission นะครับผมนี่เลย ตรงไหนวะ เดี๋ยวดูข้อมูลก่อน ต้องอ่านให้หมดนะอ่านไปเรื่อยๆไปนะครับผม โอเค last mission ครับผม ภารกิจ
All right, Bell.
ในเวียดนามอีก แล้วนะฮะ
We're going back to Vietnam. First time Perseus pinged our radar.
แน่นอนต้อง ไม่พ้นกับ
It was late January '68.
แผนที่เวียดนามนะครับผม ภารกิจ เวียดนาม
We were a joint CIA-SOG task force embedded within the 3rd Marine Regiment in Da Nang.
ถือว่า เป็น the best of mission เลย ก็ว่าได้นะครับ ผมนะ ช่วงไหนผมเนี่ยก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับผม
SOG was there to sniff out Soviet activity.
เพราะว่าผมต้องใช้สมาธิในการเล่นนะครับ เพราะว่าเรา เล่นในระดับยากสุด
Word had it Russian operatives were active in the region.
นะครับ ส่วนเรื่องการแปล ภาษาผมจะไม่แปลเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนคลิปที่
Perseus had no known presence in Vietnam.
ผ่านมาเลยนะครับผม
That changed at Da Nang.
เล่นเลยเปื่อยพูดเลยเปื่อยสไตล์ของผมเองนะ
Somehow Perseus knew about Operation Fracture Jaw.
ครับ มา
Fracture Jaw.
เมื่อไหร่จะข้าม skip ได้เนี่ย <laughs> รอนานแล้ว ในเวลาบวกนะครับ Welcome to เวียดนามเวียดนาม War แบบของแท้อีกรอบนะ เป็นอีกภาคที่ทำสงครามเวียดนามอีกนะครับผมนะต้องไม่พ้นอยู่แล้วละสงคราม Cold War เนี่ยฮะสงครามหนาวหนาว จริงๆนะครับ
Fracture Jaw.
เฟเจ้า
That one should be sideways.
โอเค เราก็รับบทเป็นคนเดิมนะครับผม นะเราตั้งชื่ออะไรไปนะ บัต
Bell,
บัต
it's time to wake up.
<laughs> บัตเบลนะครับผม
It's crank time.
แต่เพื่อนส่วนใหญ่จะเรียกเราว่าเบลไงนะ เรารับบทเป็นเบลนะครับผมนามสกุลบัต <laughs> โคตรฮาเลยทีนี้ มีแต่ชื่อตัวบีเอาดิ นะ หยิบ M16 แล้วเดินลุยเลยนะครับ บรรยากาศ สวยงาม
Welcome to another day in the life of Camp Bastion,
นะครับ คิดถึงจริงๆ ด่านเวียดนามเนี่ย นะครับ
oasis in the middle of this godforsaken shitstorm.
แต่หายากนะที่ด่านที่เป็น แบบ
We're pretty safe here.
ด่านที่เป็นแบบด่านเวียดนามนะครับผม โดยเฉพาะ Call of Duty เนี่ย
Hey, Butcher,
จะไม่ค่อยได้ทำมากนะครับผม
how's the arm? Still hurts like hell,
ส่วนมากเราจะไปเล่นพวกเกม Arma เนาะที่แบบว่าทำลง
I can move it.
mod ลง map พวกเวียดนามอะไรเงี้ยนะครับหรือไม่ก็เล่น Medal of Hon เอ้ย Men of War นะครับผมลงเวียดนามนะครับผมเวียดนาม War ประมาณนี้เลยนะครับผมถึงจะได้เล่นนะครับ แต่ Call of Duty เนี่ยมันมีไม่กี่ภารกิจจริงๆที่มันเป็นแบบเวียดนามนะครับ น้อยมาก แล้วก็เสียดายมาก อยากให้มีจริงๆนะ แบบเต็มรูปแบบเลยอะไรประมาณนี้นะ แต่เสียดายมันเอามาน้อยนะครับผม เพราะสงครามเวียดนามก็รู้กันอยู่ นะ มีแต่สูญเสีย
Hey, Sims, you know reading that shit's gonna make you go blind.
แล้วก็ภารกิจก็ ไม่ค่อยจะสำคัญอะไรมากนะครับ มีแต่บุกยึดตีอย่าง
Yep.
เดียว
That's why I want it all up here.
นะครับผม อารมณ์จะคล้ายๆ ประมาณ
I don't care with Sims.
World War II
Usually bring out the best in each other.
นะครับผม คือมันไม่มีอะไรมากจริง นะ แบบสงครามกันจริงๆอ่ะก็คือแบบ
We got a new assignment.
ยึด แย่งชิงดินแดนนะครับ
FOB4 Ripcord is holding a vital asset, Charlie 1, real bad.
ผมประมาณนี้เลยนะครับ แต่นี้เราเป็น CIA ไง เราไม่ได้ เป็นทหารราบ
What kind of asset we talking about?
แบบ ปกติเรา เป็น CIA เลยอะฮะ
Kind you don't ask about.
เป็นหน่วย CIA
Ripcord has been taking a hell of a beating.
ประมาณ นี้เลยนะครับ
So it's our job to secure the asset and
แต่ถ้าเกิด ทำ อีกภาคนึงแบบ Vietnam War แบบเต็มรูปแบบนะ เราก็คงไม่ได้เป็นหน่วย CIA มารบหรอกนะครับผมเราก็เป็นทหารราบปกติ
It'll be a walk in the park.
ที่รบกัน แย่งชิงดินแดนปกตินะครับผม
Headsets on.
ก็ตามนั้นเลยนะครับผมโอเคนั่งฮอแล้วนะครับ
Check in when ready. Badger 901.
อารมณ์มันจะเนื้อเรื่องมันจะอารมณ์จะคล้ายๆ World War II เลยนะครับผมจะประมาณนั้นเลยนะครับ ยึดแย่งแก่งชิงโอ้ยเพลงมีลิขสิทธิ์มาเนี่ย <laughs> ขอปิดเพลงนะ นี่ music ปิดเลย
Birds are in the air.
ขออนุญาตปิดจริงๆนะครับ
Oh man, Adler. Why do I get the feeling you about to give us some bad news?
เพราะว่า YouTube เนี่ยค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องเพลงลิขสิทธิ์มากช่องของผมก็จะซีเรียสเรื่องนี้ด้วยนะครับผมเรื่องเพลงลิขสิทธิ์นะครับ
The asset at Ripcord is gonna
โดยเฉพาะ Black Ops เนี่ยภาค Black Ops นะส่วนใหญ่จะมีไม่กี่เพลงที่มันติดลิขสิทธิ์แต่ผมแนะนำให้ปิดไปเลยดีกว่าเวลาถ่ายคลิปนะให้ปิดไปเลยดีกว่าจะดีที่สุด ป้องกันมีปัญหานะผมเคยโดน เรียกลิขสิทธิ์ย้อนหลังอะเพลงเก่าๆที่ผมเคยลงไว้เมื่อหลายปีก่อนอะ เคยโดนมาแล้วที่แบบว่าเก็บก็แล้วเตือนเรื่องลิขสิทธิ์เพลงย้อนหลังนะครับผม ถึงเมื่อก่อนครั้งนั้นนะลงไปแล้วมันมีเพลงติดอะ มันไม่โดนไง แต่ในวันข้างหน้าหลายปีข้างหน้าอาจจะโดนนะครับผมมันสามารถเรียกย้อนได้นะครับผมว่าให้เรา ลบเพลงออกไปนะครับไปลุยเลย minigun สุดหรรษา RPG หัวปีก็มา ลุยเลย จัดไป คำสั่งมาแล้วสาดเลยเบล โป๊ะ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 เข้าไป เก็บตัว RPG เยอะมากเยอะจริงๆ ตรงไหนอีก นี่เต็มเลย สาดไปก่อน ตามตึกตามซอกตามมุม เพียบเลยตรงนี้ มีถังแดงไว้ตรงกลางด้วยนะ ความมันจึงบังเกิด ไมเคิลเกย์ ได้กำกับไว้นะครับ บึมบัมโอเคพร้อมแล้ว
You and me, Bell. Let's
ไปกับซิม ลุยกับ M16 คู่ใจ ลบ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  สไลด์เว้ยโอเค M1911 ปืนคู่ใจ
About this area. Streets ain't exactly empty.
ล่วง ว่ามา
Priority is securing any intel.
จุ ล่วง ซิมยิงตรงไหนอะ1 2 3ไป โดนโอ้ควางไกลไป ต้องฝึกปาระเบิดแล้วผมอะ จุ หลบหน่อย โดนเมนนึงก็ต้องหมอบอะเพราะมันระดับยากสุดไง
Our source eyeballed the Soviets at a building in the center of town.
ประมาทไม่ได้ อย่าไปอยู่ตรงรถ <laughs> เสียว
Let's go, Bell. You're on point.
อันนี้สวัสดีจ้ะ ตรงไหนมีอีก reload ก่อน วิ่งไป
Let's move.
ว่ามา วิ่งไป ปืนพก
Keep pushing forward.
ใส่อาร์มพร้อมเลย
Close.
จุลูก โอเค get ammo เติมลูก
VC.
ว่ามา เช็ค เคลียร์ เจอเห็นเงา ล่วงไปโอ้ตรงนี้มันเป็นสคริปต์ไงมันจะอมตะนิดหน่อย
Sims, Bell, that's the building.
เราจะโดนเต็มๆนะครับ
Keep your heads down. We got this.
ล่วง หลบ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  ลงไป จุ
Incoming grenade!
ล่วง ที่หลบไม่ค่อยอำนวยอ่ะอีกละ เฮ้ ว่ามา
Give me some cover.
โอ้ซ้ำศพอีกโทษที
Okay, get inside.
ดูว่ามีชีวิตอยู่
See what we got.
เดี๋ยวเช็คให้ดีก่อน โอเคลงไป เฮ้ยมองเห็นเท้าได้ด้วยเพิ่งสังเกต <laughs> ปกติไม่ค่อยได้สังเกต detail ตรงเท้าตัวเองอะไรมากหรอกยกเว้น Battlefield จะสังเกตตลอด
VC! Go, Bell. I'm right behind you.
ล่วง จุ ลูกจะหมด ปืนพกมา เฮ้ย โหลูกซองเกือบแล้ว โหข้างบนอีก ใจเย็นนะ อาวุธหมด
Let's move!
ล่วง ปะ คอนแทค ล่วง เฮ้ย ให้ไวเลยจุ วิ่งไปเคลียร์
Need some cover.
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
Move it!
ชุดยูนิฟอร์มแปลกๆมีอย่างงี้ด้วยเหรอเนี่ยแปลกๆฮะ จุ จุ ว่ามา
Switching spots.
Reload ไป จุเลยจังหวะนี้
Give me some cover.
ยูนิฟอร์มแปลกๆเนี่ยของรัสเซียปะเนี่ย ทหารรัสเซียมาป่ะเนี่ยเอ้ยทหารโซเวียตมาป่ะเนี่ย แต่ละปีเรียกไม่เหมือนกันเนี่ยโซเวียตกับรัสเซีย
Like looking for a needle in a haystack. You hear that?
ไปเข้าไปเลยซิม
It's on you, Bell. Open the door.
พร้อมแล้วครับ ถีบเข้าไป เฮ้ยเกะกะทุบ โอเคไหม
Adler, we confirm.
เรียบร้อยไม่เหลืออะไรได้หลักฐานมาแล้ว
Soviets on site.
โอเคเก็บ ข้อมูล
Well, I'm staring at two bodies that sure as hell don't look Vietnamese to me.
แบบ แซบๆเดี๋ยวมีกล่องเติมกระสุนไหมเนี่ย
Bell,
ไม่มีวะ เอาครับผม
grab that comms log.
หยิบ ข้อมูล
Let's see who the fuck they've been talking to.
ของคอมมิวนิสต์ภาษารัสเซีย
Mission accomplished. We have the intel.
ไปลุยเลย
Let's bug out.
Good work. Hang on to that intel.
ดีละ
We're coming in to pick you up.
ได้เวลาออกจากที่นี่ แบบแซบๆอยากได้กล่องกระสุน
All right, let's go rejoin the Armada and get this fucking asset.
ซิมเสียวมันโผล่มาจากชั้นสองว่ะ เนี่ยมุมเนี้ยตายหาได้เลยเนี่ย ถ้า <laughs> มันซุ่มยิงอ่ะ เสียวว่ะ เอ้ยนี่ไงตกใจเนี่ย jump scare มันก็ตกใจเลย reload โอ้ โอเคพวกเรามาละ
Badger Niner 1, this is Ripcord. We are still under heavy fire.
โอเค
VC are breaching the perimeter.
ไป วิ่งไป
What is your status?
ของมารับเราแล้ว
We're inbound now, Ripcord.
แป๊บเดียว
Get that asset ready for transfer.
Get to the chopper
Roger that, Niner 1.
สวัสดีครับ มาจับมือตามระเบียบตามมารยาท
Keep the asset safe as long as we can. Ripcord out.
โอ้เย่เราขับฮอเอง มัน มือแล้วทีนี้
Badger Niner 1, in the air!
ไปช่วยทีมไปช่วยเพื่อน ฐานทัพ โดนถล่ม
VC are all over the mountain. No sense here.
เวียดนามเหนือบุกโจมตี แล้ว
All targets are valid.
เราสู้กับเวียดนามเหนือนะ
Tear them up, Bell.
เวียดนามใต้เป็นพวกเดียวกับเรา
Target the hut.
เวียดนามใต้กับเวียดนามเหนือไม่ถูกกันไง ฝั่งเวียดนามใต้ต้องการแบบประชาธิปไตยไงส่วนเวียดนามเหนือต้องการแบบคอมมิวนิสต์เนี่ยมันเกิดการขัดแย้งกันไง โอเคเคลียร์ RPG โหฮอมันอับขับเรือหน่อยนะ ขับยากหน่อยฮอ มันหนืด
Badger Niner 1 here.
บ้านทุกหลังเก็บให้หมด
Visual on an enemy bird headed your way. Since when did the COG have bird? They don't.
บุ้มไป
Fucking Soviets. Take down that hind.
ระเบิด สะพาน Welcome to เวียดนาม
Yes! He got your ass zero.
ฮอรัสเซียฮอรัสเซีย
I think you got it.
เรียบร้อย
Yeah, you got him.
ผมติดคำ
Good job, Bell.
รัสเซียไปแล้วอะจริงๆ มัน
They sent that hind after us.
เรียกโซเวียตได้ไหม
They're pissed we got the intel.
เนี่ย เดี๋ยวผมลืมมา <laughs> ลืมประจำเลย
Ripcord base, 20 seconds out. Ripcord, this is Badger Niner 1. We're on final approach.
ลืมจำเป็นสไตล์ของผม
Roger that, Niner 1.
เดี๋ยวเก็บบ้านทุกหลังให้
The base is still hot, so watch yourself.
หมดก่อน โอ้ RPG เต็มเลย
Clear an LZ.
เรื่องจริงไม่น่ารอดนะบอกก่อนนะ
Roger that, Ripcord.
อีกเช็ค บึ้มไป เฮ้ยโอ้โหเต็มเลย สวนไป ลุย ค่อยๆยิงค่อยๆไปเดี๋ยวบาดทุกหลังต้องเคลียร์ให้หมดนะ ให้ไวให้ไว อยากให้ปรับแบบเป็น first person ว่ะเป็น third person มุมมองบุคคลที่3มันแปลกๆไม่รู้นะอยากให้เป็นแบบ first person ไปเลยมุมมองบุคคลที่1ไปเลย
Open fire!
ลอง เรียบร้อยโอ้โหอยู่ตามซอกเขา น่ากลัวนะ เวียดนามเหนือเนี่ยน่ากลัวอยู่เป็นการรบแบบกองโจรไง ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คือไม่รอดอะลำเดียวอะไม่ไหวหรอก
Pick 'em off, Bill!
ลงไปเรียบร้อย
VC convoy on the road. They got those supply trucks. Every one of them rearms the enemy.
ไป reload ให้ไวเลย reload ลูก เราต้องรีบไปละ มาว่ามา
Badger 901, this is Ripcord. You need to
เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม
VC
ถึงบ้านเราละ
before we're overrun.
บ้านเราโดนบึ้มนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
We have multiple birds in the air.
<laughs> วอดไวชิบหายไปวอด ของแท้ชิบหายการช่างเนี่ย
We don't have a hope in hell of landing if we don't take out
สาดไป ขบวนมานี่ว่ะ เก็บขบวนมาให้หมด
Significant enemy force approaching from the south. Divert to intercept.
โอ้ย เดี๋ยวด้านข้างด้านข้าง ไปตามตำแหน่งที่เป้าหมายมันระบุไว้ดีกว่าจะเร็วกว่า ตุ้มไป เรียบร้อย จัดการเอกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตรงไหนอีกข้างหน้าเต็มเลย
Hold on, Ripcord. We're on our way.
รถถังวะ เรียบร้อย
Ripcord's taking a beating.
สาดไปสาดไป เต็มไปหมดรถอะ เขียนไหม
Badger 901,
โอเค landing landing สวยๆงามๆให้ไวเลยจังหวะนี้
Setting down.
มา จอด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  ฮู้ล่า ลุยเลย
Still hot, so watch
ถึงฐานทัพแล้วจอดงามๆอย่างสวยๆ
Ripcord.
มาเอานิวเคลียร์มา
You Adler?
ไอ้ถังนั้นมันคือนิวเคลียร์นะ
Yeah, just hurry the fuck up already.
เก็บให้ดีเลย
Yes, sir. Thank you.
นะมันจะบึ้มเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมรักษาไว้ให้ดีเลย
He's the one who just snagged us a fucking phone book full of Soviet intel.
สงครามเย็นนี่แบบ Cold War นี่แบบมันจะ
Now.
ชอบสร้างสะสมนิวเคลียร์กับขีปนาวุธกันเนี่ยเป็นหลัก
Godspeed, Commander. Fucking nuke? Are you fucking kidding me, Adler?
นะครับผมน่าจะรู้ กันอยู่ นะ
It's a failsafe, that's all you need to know.
ตามนั้นแหละ เนี่ย
We've had that already.
<laughs> เราเก็บสุดยอดอาวุธมาแล้วเนี่ยจะบึ้มก็เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เลยเนี่ยเก็บไว้อย่างดีนะครับ โอ้โหยับเยินนะบอกเลย โหยอ่ะอุ้ยแม่งว่าแล้ว โอ้โดนไปด้วย เกาะก่อนก่อนไม่นานละปิวปิวปิว เกาะก่อน ไม่รอด เรียบร้อยตามระเบียบ เพื่อนปิวเรารอด
Somehow Perseus knew.
อย่า ตกใจเลยเสียง RPG ตับไปเลย โอ้ยจุกอะบอกเลย เราไม่เป็นไรหรอกจุก จุกตามระเบียบตามคอนเซปต์เกมนิวเคลียร์ก็ยังอยู่นะรอกี่คนเนี่ย
Sims! Bell, you okay?
1 2 3 4 5
We're okay.
4 4คนรอ4คนโอ้ย เร็ว เบลหยิบไปนี่กัน
Bell, let loose of that goddamn turret before we're overrun!
สาดเลย จัดการพี่น้อง ไหวเหี้ยโอ้โห วกจะตายเนี่ย มีไหม โอเครอดเกือบตายอะไอสีไหนที่มันเป็นแบบว่า
We need air support!
เรานั่งปืนกลยิงอะ
Bell, call it in!
โคตรอันตรายเลยนะครับ เราจะเป็นเป้านิ่งๆ 100% เลยเพราะฉะนั้นให้ไวนะ ครับ
Grab a weapon! Keep them the fuck off us!
โอเค คว้างสโมกไปแล้ว ควันเขียว จัดการ ควันแดงนี่หว่ารู้เรื่อง ระเบิดนาปาล์มนะครับรอระเบิดนาปาล์มมาสาดก่อน จูลูกคุ้มกันหน่อย กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
Where's that air support?
แอดเลยกันหน่อย ไอ้เชี่ย สาดไปสาดไป แต่ข้างมาข้างหลังก็มี ลบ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  บรรจุลูกรีบคุ้มกันหน่อย เดี๋ยวนาปามาแล้ว กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย โอ้ย
Wait!
โอ้
Here it comes!
คุ้มกันหน่อย เอ้ยเราเจ็บก่อนเนี่ยไหวทำไมเดินโอ้โหแม่งกลัวแล้ว
Bell! Still with us?
เอาคาซีเหรอนึกว่าโดนจริงๆตกใจลืม <laughs> ไม่ได้เล่นนานหลายประมาณเกือบปีนึงอะ นาปามสาดมาแล้วก้มเลยจังหวะนี้ เฮ้ยแอดเลอร์ จับม็อบหน่อย โอเค รอดกันสาม เฉียดชิวอะ
You think we can call this a success, Sims?
รอเพื่อนมารับ
At least the nuke didn't go off.
เฮ้ยเกือบละเกือบละ
More importantly, we got intel on Perseus.
ไป พักกินแล้วกินเบียร์ <laughs> ตาม step concept เดิมของ ทหาร
Told you we had a job to do.
เหนื่อยแล้วกิน เบียร์ได้
It ain't done yet, not by a long way.
กินข้าว กลับก็กลับไม่ได้ จบภารกิจยังวะโอเค4 ชั่วโมง
Yeah.
How did the memory exercise
ข้าม cutscene น่าจะจบแล้วนะครับผม เพราะว่าผมจำไม่ได้แล้วอะไม่ได้เล่นมาปีกว่าๆนะครับผมมัวแต่ไปเล่นเกมอื่นนะครับผมหลักๆเลย Roblox นะฮะ
We finished analyzing the names WI today.
<laughs> จบภารกิจเพียงเท่านี้นะ ครับผมไว้เจอกันภารกิจหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเค
One in particular stands out. Anton
to be กันดูเจอกัน คลิปหน้าสวัสดี
He's a Russian arms dealer working out of East Berlin.
ครับ อย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วยเนอะ
Admittedly, his connection to Perseus comes as a surprise.
We've got killer capture orders on Volkov.